ชั่วโมงที่ไปก็ครึ่งชั่วโมง
มาเล่นกัน
อ๋อ
กล่องจุ่มทั้งหมดพี่จุ่มมาเร็ว
อย่างน้อยก็มี
ตัวนี้อันนี้น่ารักมากอยากได้รถก็ได้มามา
ปลุกช่วยเหรอวะช่วยปลุกเหรอ
รถได้มาได้อุ๊ยอ๋อพระจันทร์เป็นซีเคทโถ รถก็ได้พี่จุ๋มรถก็ได้มาก็ได้ปลาก็ไม่ติด
อาจจะได้สีเขียว
ถ้าช็อตสุดอาจจะเป็นกล้องถ่ายรูป
อุ้ยแน่นมาก โอ้แขนจุ๋มดังมากเลย
เป็นไรอ่ะ
ไหน รถ
เฮ้ยน่ารัก เอ้ยให้การมาทำไมสองอัน อุ้ยน่ารัก เอาจุ่มน่ารักจบเลย
ใช่
เคาะ อุ้ยน่ารักมากถูกต้องไม่มีอะไรผิดอุ้ย
น่ารักมาก
ถูกต้อง ทิ้งกล่องได้เลย
พี่นนท์ถึงกับนั่งพื้นนะพี่นนท์นะ
อะไรนั่งเล่นอะไร
นี่น่ารักมากอะสมหวังหนึ่งอันนี้ทิ้งเลยกล่องรถ กล่องต่อไป
บ้องนะ
ติดโทรศัพท์ได้ปะ
ติดไม่ได้จ้าติดยังไงเอ่ยโทรศัพท์
เนี่ย
ใช่
กล่องต่อไป อันนี้ของพีทกล่องนี้ น้องแก้มอยากได้นางเงือกก็ได้หรือว่าตัวที่ขี่ม้าก็ได้ขอแค่นางเงือกกับตัวที่ขี่ม้า
จุมาเกียนั้นนี่หนึ่ง ดูการ์ดไปตัว ขี่ม้าเหรอ
นึกในใจอยู่
ไม่น่าใช่
มีซากุระนะขายต่อปะ
แม่มด
นี่ไงซากุระ นี่ดอกซากุระนี่ซากุระซากุระนี่ไงซากุระขายต่อ
อืม น่ารักอยู่นะอืม
แต่สวยนะ
น่ารักนั่นไงสวยสวย
งานเขาทำดีอ่ะ
ต่อไปอันนี้ถ้าซากุระซื้อปะ
ตัวไหนซื้อ
อยากได้สีนี่หนูซื้อนี้เพราะหนูอยากได้อะไรวะ
ไหน
อยากได้อันนี้ไง
พระจันทร์อยากได้พระจันทร์อยากได้ตัวหน้ากล่องอยากได้พระจันทร์หรือว่า
อืม
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สีเขียว ไม่ชอบกินแล้วน้ำเขียวตัวเนี้ย
พีทห้าม ห้ามกินน้ำเขียว
ไอตัว
อะไรยังไม่ดู
พระจันทร์อุ้ย
ได้เหรอ
ใช่
นี่
สมหวังนะจ๊ะ
น่ารักมาก
พระจันทร์น่ารักมาก
มือดีไม่มีอะไรผิดพลาด
จริงวีน่ารักมาก
ตัวต่อไป กล่องเอาอะไรดีอันนี้ดีกว่าอันนี้น่ารักมากตูบอกให้ยกบล็อก
อืม
แต่ว่าแบบ
จริง
ส่งเรื่อง
อยากได้นี่อันนี้ก็ได
เอ๋ยเอ๋ย
้
อุ้ย
นางเงือกก็ได้กระต่ายก็ไม่ติด
หัวฟูก็น่ารัก หัวฟูคือสีฟ้าไง
ตัวหมวกก็ไม่ติด
อุ้ยอันที่อยู่ในรถเข็นน่ารักมากเลยอ่ะ
สีฟ้าสองตัวนี้ไม่อยากได้
ไหนตรงตัวไหนคุณบุ๋ม
สีฟ้าคือหัวพองๆนะ
คุณไม่อยากได้ตัวไหน
คนละตัว
หัวขนๆไม่ใช่
ตัวนี้กับตัวนี้
เออจุ่มชอบตัวเนี้ยตัวเนี้ย
หรอ
กับกระต่ายน่ารักนางเงือกสามตัวยิ่งชอบสามตัวเอง
อุ้ยเห็นเห็นแล้วอ่ะ
หัวฟ้า
ไม่รู้เห็นแล้ว
ตัวนู้นนกพิราบ
สวย
ใช่
อุ้ย
อุ้ยตรงนี้เป็นกำมะหยี่สวยมาก
อุ้ยกระเป๋าเขาคุณบุ๋มเขานั่งทับกระเป๋าน่ารักมาก
อ่ะแกะแกะ
อันนี้จะถีบก็เป็นคุณบุ๋มอยู่
เลยเหรอ
ใช่
ตัวนี้ไม่ติดตัวนี้ไม่ติดเอาการ์ดเอาของไปเลยเดี๋ยวทิ้งกล่องเลย
สวยใช่สวย สวยการ์ดดีมากอ่ะการ์ดอยู่นี่
อุ้ยเห็นแล้ว ได้สีฟ้า
มาโยกเหรอ
ไม่ออกบ้า
ไม่ใช่
แต่ประกอบก่อน
แต่น่ารักอยู่นะตัวนี้เขา
ชีก็น่าร
อ่ะ
น่ารักอยู่
ัก
อืม ที่จริงเอาจริงป้ามันก็น่ารักทุกตัวอยู่นะ
จริงทำไมไม่ยกบล็อก
เออน่ารักทุกตัวนะหก
ก็หนูบอกแล้วว่าให้ยกบล็อก
มันก็ไม่ได้ตื่นเต้นไง
ตัวเอง ใช่
ตัวสุดท้าย
พอแล้วสามตัวกำลังดี
ขอให้ได้แก้ววาย
ไม่ขอให้ได้รถมาพวกคุณหมูเขาไม่ได้ชอบแก้ววาย
วายมาแล้ว
อีนั่นอยู่ในรถเข็นแน่เลยอุ้ยนี่แหละ
ทานตะวัน
แต่หนูอยากได้ตัวหัวฟูอีกสองตัวไว้ไปซื้อใหม่
นี่น่ารัก คุณบุ๋มชอบอันนี้ไม่ใช่หรอ
ชอบแต่ว่าไว้ไปซื้ออีก
กระต่ายกับ mermaid
โอ้น่ารักมาก
ก็ mermaid ก็คือแก้ววายไง
อุ้ยอันนี้ขวัญจีชอบแน่เลยอ่ะ
อ๋อ mermaid อ๋อ
ไม่ใช่แก้วใบคือยืนยกขา
อยากได้ mermaid
เออใช่
อุ้ยน่ารักมากอันเนี้ย
จริงแต่นี้น่ารักจริง
เนี่ย แล้วก็ต้องไปตามหาอีกสามบล็อกถ้าซ้ำอีกก็เอาอีก
มีทานตะวันด้วยอ่ะ
แล้วเสียบไว้ที่ไหนอ่ะ
อยู่ในรถแม่
อยู่ในรถม้ารถเข็นเขา
แล้วมันเสียบยังไงอ่ะ เสียบยังไงพี่จุ๋ม
ข้างนู้น
เอาไว้ตรงข้างเขานั่งเลยข้างหลังเนี่ยข้างๆนี่เลยนั่นแหละ
นี่เหรอมันหลุดอ่ะ
ใช่ นี่ไงตรงเข่าเนี่ย เสียบไปตรงเข่าเลย ตรงตรงเท้าตรงเท้ายกลูกตรงเท้ายกตรงเท้ายก
ไม่จะไปแทง
มุมนั้นนะคะนั่นแหละมุมมุมนั้น ไหนมันเสียบให้เออนั่นแหละ
นั่นแหละ
อุ้ยน่ารักอันเนี้ย
อุ้ยที่หลังหนูแต่งตัวอย่างนี้ดีกว่าเสื้อขาวกางเกงยีนแล้วก็ผูกหัวสีแดงแล้วก็
แล้วก็นั่ง นั่งอยู่บนรถเนี่ย
นั่งอยู่บนรถ inspiration ต่อไป
สาววันนา สาวทุ่งทานตะวัน อุ้ยน่ารักมากเลยอันเนี้ย
อันนี้นะอยากได้ชิงช้าสวรรค์จะไปไว้ในตู้น้องแล้วก็อยากได้ อยากได้ชิงช้าสวรรค์อยากได้ม้า อันนี้ก็อยากได้
อยากได้แค่สามตัวเองเหรอ
ก็น่ารักอ่ะ
เก็บไหมการ์ดเก็บไหมคะอันเนี้ย
อะไรไม่รู้
พี่นนท์
โอเคน่า
เอาละเอาละ เลยเอ้ย
หมา
ทำไมตัวนี้มันอ้วนกว่าตัว
จุ่มน่ารักมาก
กินข้าวเก่ง
จริงช้าจริงด้วย
ไม่มีอะไรผิดพลาดโคตรน่ารัก
อืมน่ารักมาก
เห็นปะ เอาไปไว้ในตู้
แล้วคุณจะได้ตัวไหนนะ
เดี๋ยวหนูจะทำเมืองโซเดี๋ยวก่อนมีบ้านเป็นแบบทำที่ดีๆจะทำห้องเป็นแบบเป็นเมืองโซตอนอะไรให้มันอยู่เป็นแบบ ครอบครัว
ฝูงเลยเนาะ
น่ารักมาก
อุ้ยน่ารักอืม
น่ารักมาก
แก๊งโซตอน อุ้ยลืมซื้อถุงขยะ
ชิ้นต่อไป
มาไว้ใส่ขยะ
สมใจละ อุ้ยอันใหญ่
มันน่ารักจังเลย
อุ้ยอะไรอ่ะ
บ้านเหรอ
แม่
โห
อะไรเอ่ย
พอเครื่องเล่นมาก็มากันใหญ่เลยเนาะ
หาถุง หาถุงขยะก่อน
roller coaster เหรอ
หน่อยอ่ะ
หรือว่าหรือว่าไอ้นี่
ชีวิตชีวิตไม่ค่อยพ้นกบเท่าไหร่ แต่ก็น่ารักอยู่
อะไรอะ
roller coaster
ก็น่ารักอยู่นะ
อ๋อ Drop Tower อันเนี้ย
น่ารักอยู่นะ
น่ารัก
ร้อนกันเหรอคะ
อุ้ยน่ารักอะพี่นนท์
อ่ะ
ทิ้งดิ่ง
ไหนตัวไหน
เหมาด้วยป่ะ
ใช่
ฮะ
ต้องยกบล็อกแล้ว
ได้ตัวไหนอ่ะ
ทิ้งดิ่ง
เนี่ย
อุ้ยน่ารักมาก
Drop Tower
โอ้ย
เห็นกล่องเห็นกล่องแอลเรียวเอ้ยเห็นกล่องพวกนี้เสียใจมาก
เป็นแก๊ง
อ่ะเรามาดูกันว่าตัว
เลย
สุดท้าย
สุดท้ายจะเป็นชิงช้าเอ้ยเป็นม้าหมุน
มัวแน่ เศร้าเศร้า
ไม่ได้เลยพี่
ไหม
ถ้ามาหมุนก็ครบ
นนท์
เศร้า
เลยป่ะ
เสียใจมาก
เลย
ครบเลย
หรอ อุ้ยแต่อื่นก็ได้เป็นมาเป็นอะไรก็ได้ ฉันเห็นละ ตัวที่ฉันอยากได้
ม้าหมุนเนาะ
นี่ ถีบเป็ด
อ่า
เล่นน้ำ น่ารักอยู่ ก็โอเค ถือว่าครบเพราะว่าได้ตัวเมนหนึ่งตัวแล้ววิ่งสีสวยด้วย
จริง
ได้
เก็บการ์ดไหมคะนี้
เก็บได้ตัวเมนหนึ่งตัว
การ์ดสวยอยู่อ่ะ
เห็นปะแล้วก็เป็นแกงเพื่อน น่ารัก อ่ะ ปิดก่อน สามกล่องสุดท้าย อยากได้ตัวที่มัน อยากได้เห็ด อยากได้เห็ด อยากได้ตัวคุมหัว เอ้ย อยากได้ตัวนั่ง อันนี้ก็ได้ เมเปิลก็ได้ ตัวนี้ก็ได้
ไปมากเห็นตรงนี้พี่นนท์เอาของพี่นนท์ไปออกแล้วใช่
โซตอน
เอาไป
ไหมคะ
น่ารักมาก
แล้วครับ
ตัวนั้นคือผีเสื้อเหรอ
ใช่ ไม่เห็นไม่เห็น
อ้าว
เฮ้ย ได้ต้นไม้หนูมีต้นไม้ยัง
ตามอ่ะ เจอแล้ว
ไม่น่าซ้ำนะ ก็น่ารัก ต้นไม้น่ารัก
การ์ดไม่มีบอกไอ้นี่ด้วยซ้ำ
การ์ดอยู่นี่
อ๋อ
อ่ะน่ารักอยู่ เห็นแล้วอ่ะ
บาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรร่วง ฐานร่วง
น่ารักก็ได้ สีดำสวยอยู่
น่ารักอยู่
ใช่ปะแกะเลย
ใช่
เนี่ยอีพวกไม้เนี่ยชอบหายเนี่ยอีพทาน
การ์ดดีนะ
หยอดกาวเลยได้ไหม
อะไรเป็นไร
ร้อนนะสิ ลมเย็นนะ
น่ารัก
อืม
และตัวสุดท้าย
วีนี่น่ารักมีกบอยู่เนี่ย
เนาะ
จริงโซตอนน่ารัก
สุดท้าย
ข้างของดิโก้เลย
เฮ้ย
ก็เห็นนะผมไม่เห็น
เห็นแล้ว
หน่อยเหรอ
ทุกคนเห็น
ไม่เห็น
น่ารัก ตัวนี้ก็อยากได้
เมเปิลไง
เออตัวนี้ก็อยากได้เขามีไมเบเปิลด้วย
เล็กไปปะ
จบวันนี้ สนุก ฟิน
แต่